ต้องขอโทษคุณสองคนด้วยนะครับ คุณทั้งสองไม่ผ่านการทดลองงานของทางบริษัท วันนี้ถ้าพวกคุณทำงานเสร็จแล้ว ก็เก็บข้าวของกลับบ้านได้เลย ส่วนของเงินเดือน บริษัทจะจ่ายให้ถึงวันนี้ ทางบัญชีเนี่ยจะโอนเข้าบัญชีให้ ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณค่ะ นี่แก วันนี้ก็ต้องออกจากบริษัทแล้ว แกจะตั้งใจทำงานไปเพื่ออะไร ทำไปเงินเดือนก็เท่าเดิม แล้วจะเสียเวลาเพื่อ
ก็บริษัทเขาคิดเงินเดือนให้เราถึงวันนี้ เราก็ต้องตั้งใจทำงานของวันนี้ให้ดีที่สุดสิ
แกคิดเหรอ แกทำดีแล้วเขาจะจ้างแกต่อไป นี่มันชีวิตจริงนะไม่ใช่ในละคร อย่ามองโลกในแง่ดีกันไปหน่อยเลย
ฉันก็ไม่ได้คิดอย่างนั้น
แล้วแต่แล้วกัน ชวนแกทำไปคนเดียวเถอะ ฉันไปก่อนละ
เอาคุณแอนยังไม่กลับอีกเหรอ
อ๋อ เหลือเคลียร์งานอีกนิดหน่อยค่ะ เดี๋ยวก็จะเสร็จแล้วค่ะ
คุณแอน วันพรุ่งนี้คุณมาทำงานต่อนะ ผมรับคุณเข้าทำงาน
เออนี่มันเรื่องอะไรกันเหรอคะ หนูไม่ผ่านการทดลองงานไม่ใช่เหรอคะ
ผมเฝ้าดูการทำงานของคุณสองคนมาตลอด วันนี้เป็นวันทดสอบวันสุดท้าย ถึงแม้คุณจะไม่ผ่านการทดลองงาน แต่คุณก็ไม่ทิ้งงานของวันนี้ ผมชอบในความตั้งใจและความซื่อสัตย์ที่คุณมีต่อตัวเองและบริษัท
มันเป็นสิ่งที่หนูสมควรต้องทำอยู่แล้วค่ะ
คุณจำไว้นะ คนที่ไม่เก่งก็สามารถฝึกให้เก่งได้ คนที่ไม่รู้ก็สามารถที่จะเรียนรู้ได้ เพราะทุกคนบนโลกใบนี้ทุกคนล้วนแล้วแต่เกิดมาจากความไม่เป็นไม่เก่งไม่รู้กันทั้งนั้น บริษัทผมต้องการคนที่มีความตั้งใจซื่อสัตย์ขยันเรียนรู้แบบคุณยินดีกับคุณด้วยนะ
ขอบคุณค่ะ หนูจะตั้งใจทำงาน และจะไม่ทำให้เจ้านายผิดหวังค่ะ